สบตากับฉันบอกฉัน
อุ้ยเธออย่าเพิ่งอย่า
อะอะไรครับอะไร โอ้ยอะไรกันครับเนี่ยอะไร ทำอะไรครับ
โอ๊ยมันอยู่ไหนอะ
เอาคุณหาอะไรล่ะครับ
อยู่ไหนอะโอ๊ย มันอยู่ไหนโอ๊ย
คุณหาอะไรครับ
ก็ ก็ ฉันทำของตกไว้ในกองฟืนอะ ตั้งแกเอามาเผาหมดเลยอะ
โอ้โธ่ไอกองฟืนทางด้านนู้นน่ะผมอะขนเอาไปเก็บที่โรงฟืนแล้วครับ
ฮะแกว่าอะไรนะ
ผมอะขนเอาไปเก็บที่โรงฟืนนู่นครับด้านนู้น
เฮ้ยแล้วเพิ่งมาบอกไอ้บ้า
เอา
เฮ้ย
อะไรกันวะเนี่ย
อยู่นี่เอง ไหนอะ เจอละ รอดละฉัน
นางดาว เอาตะปูมาให้ฉัน
ไม่มีทาง ฉันจะใช้ตะปูดอกเนี้ยต่อรองกับนางเอื้องจันมัน มันเป็นทางรอดทางเดียวของฉัน
แกคิดว่านางเอื้องจันเนี่ยมันจะยอมต่อรองกับแกหรือไงฮะ
ทำไมมันจะไม่ยอมล่ะ ในเมื่อตะปูดอกเนี้ย มันเอาไว้ฆ่านางเอื้องจัน ถ้าฉันทำลายตะปูซะ นี่เหรอ นางเอื้องจันเนี่ยมันจะไม่ยอมไว้ชีวิตฉัน
นี่ นี่คิดจะหักหลังฉันเหรอ
ใช่
นางดาวมานี่ นี่นี่ไม่ให้ มานี่ไม่ให้
ตะปู ดาวนี่แก ตายแล้ว แล้วนี่มันดอกไหนแล้วเนี่ย
ฉันไม่เคยใครโง่เท่าแกนะนางดาว
โอ๊ย นี่แกทำอะไรอ่ะฉันเป็นน้องแกนะ
ทรยศฉันใช่ไหม ขืนแกยังขวางทางฉันแล้วก็ ฉันจะลากแกไปฝังที่ป่าช้าพร้อมนางเอื้องจันเลยไม่เชื่อใครดู โอ๊ย ฉันจะรู้ไหมเนี่ย เอาไปหมดนี่แหละ
สบตากับฉันบอกฉันที่จะมีชีวิตอย่างนี้ไปเพื่ออะไร เมื่อไม่รู้จะ